สื่อการเรียนรู้รายวิชา ทักษะการพัฒนาอาชีพรหัสวิชาอชสองหนึ่งศูนย์ศูนย์สองระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ครั้งที่สาม เรื่องการวิเคราะห์ชุมชน การวิเคราะห์ชุมชนเพื่อต้องการทราบว่าปัญหาและความต้องการที่แท้จริงของชุมชนคืออะไรสาเหตุของปัญหาและความต้องการเป็นอย่างไรจึงวางแผนดำเนินการแก้ไขปัญหาในขั้นต่อไปสิ่งที่สำคัญที่สุดในการวิเคราะห์ชุมชนก็คือประชาชนจะต้องมีส่วนร่วมในการวิเคราะห์ถ้าหากประชาชนมีส่วนร่วมมากเท่าใดการทราบคำตอบของปัญหาและแนวทางในการแก้ไขปัญหาก็ย่อมจะมีมากขึ้นเท่านั้นซึ่งขั้นตอนของการวิเคราะห์ชุมชนมีอยู่สี่ประการดังต่อไปนี้ หนึ่ง ศึกษาสภาพปัญหา หากปัญหาและความต้องการมีหลายอย่างในขณะเดียวจะต้องเรียงลำดับความสำคัญของปัญหาและความต้องการซึ่งจะต้องสำรวจและจัดลำดับความสำคัญของปัญหาและความต้องการต่างๆตามความต้องการของประชาชนในชุมชน สอง เป็นการค้นหาเหตุที่ทำให้เกิดปัญหาจำเป็นต้องอาศัยข้อมูลต่างๆเป็นพื้นฐานประกอบการวิเคราะห์ซึ่งวิธีการหาสาเหตุของปัญหาและความต้องการในชุมชนนั้น สาม ความสามารถของชุมชนในการแก้ไขปัญหาต่างๆมีความจำเป็นอย่างมากแม้จะมีทรัพยากรเพียงพอแต่ประชาชนไม่มีความพร้อมที่จะแก้ไขปัญหาก็ย่อมที่จะไม่สามารถดำเนินการได้ สี่ มีการวางแผนการดำเนินการต่างๆเพื่อหาแนวทางในการแก้ไขปัญหาและความต้องการของชุมชนซึ่งมีหลายวิธี การวิเคราะห์ชุมชนกับการวางแผนงานพัฒนา ภาครัฐได้ตระหนักถึงความสำคัญในการพัฒนาที่ประชาชนมีส่วนร่วมจึงได้วางโครงสร้างและรูปแบบการวางแผนพัฒนาชนบทที่เปิดโอกาสให้ชาวบ้านได้เสนอความเห็นโดยมีการตั้งองค์กรประชาชนในระดับหมู่บ้านคือคณะกรรมการพัฒนาหมู่บ้านให้มีหน้าที่กำหนดกิจกรรมการพัฒนาหมู่บ้านโดยเริ่มตั้งแต่ช่วงแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ห้าเป็นต้นมาโดยถือหลักปรัชญาว่าการพัฒนาหมู่บ้านต้องสอดคล้องกับสภาพปัญหาและสนองความต้องการของประชาชนในระดับท้องถิ่น ดังนั้นในการจัดทำแผนพัฒนาชนบทระดับตำบลอำเภอและจังหวัด จึงได้มาจากข้อเสนอแนะของหมู่บ้านต่างๆดังที่แสดงอยู่ในภาพของกระบวนการวางแผนพัฒนาที่มาจากประชาชน การวิเคราะห์จุดอ่อนจุดแข็งสี่ด้าน สวอต การวิเคราะห์จุดอ่อนจุดแข็งขององค์กรสี่ด้าน สวอต คือกลยุทธ์หรือเทคนิคด้านการตลาดรูปแบบหนึ่งมีความหมายมาจากอักษรย่อภาษาอังกฤษสี่ตัวได้แก่ จุดแข็งภายในองค์กร S หรือ Strengths หมายถึงปัจจัยต่างๆที่ทำให้เกิดความเข้มแข็งหรือเป็นจุดแข็งขององค์กรที่จะนำไปสู่การได้เปรียบคู่แข่งขันเป็นข้อดีที่เกิดจากสภาพแวดล้อมภายในเช่นจุดแข็งด้านการเงินด้านการผลิตด้านทรัพยากรบุคคลด้านคุณภาพของสินค้านักธุรกิจใช้ประโยชน์จากจุดแข็งเหล่านี้ในการกำหนดกลยุทธ์การตลาด จุดอ่อนภายในองค์กร ดับเบิลยู หรือ Weaknesses หมายถึงปัจจัยต่างๆภายในองค์กรที่ทำให้เกิดความอ่อนแอหรือเป็นจุดอ่อนนำไปสู่การเสียเปรียบคู่แข่งเป็นปัญหาหรือข้อบกพร่องที่เกิดจากสภาพภายในซึ่งนักธุรกิจออนไลน์จะต้องหาวิธีแก้ไขปัญหานั้นให้ได้ โอกาสจากภายนอกองค์กร O หรือ Opportunities หมายถึงปัจจัยต่างๆภายนอกองค์กรที่เอื้อประโยชน์ให้ซึ่งเป็นโอกาสที่ช่วยส่งเสริมการดำเนินธุรกิจ อุปสรรคจากภายนอกองค์กร T หรือ Threats หมายถึงปัจจัยต่างๆภายนอกองค์กรที่เป็นอุปสรรคต่อการดำเนินงานเป็นข้อจำกัดที่เกิดจากสภาพแวดล้อมภายนอกนักธุรกิจจำเป็นต้องปรับกลยุทธ์การตลาดให้สอดคล้องและพยายามขจัดปัญหาอุปสรรคที่เกิดขึ้นให้หมดไป สรุปความรู้ การวิเคราะห์ซอกของชุมชนมีประโยชน์ในการช่วยชุมชนในการกำหนดทิศทางการพัฒนา โดยอาศัยจุดแข็งของชุมชนในการต่อยอดโอกาสและลดจุดอ่อนของชุมชนเพื่อลดความเสี่ยงจากอุปสรรค